สาธุชนกลุ่มศรัทธาองค์กิวอ้วงฮุกโจวร่วมประกอบพิธีสักการะบูชาเพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ครอบครัว สถานธรรมเซิ่งเทียนจัดโรงทานอาหารบุฟเฟ่ฟรีตลอดเทศกาลถือศีลกินเจ นักท่องเที่ยวแห่ชมฝูงแมงกะพรุนหลากสีทะเลตราดยิ่งโตยิ่งสวยมีให้ดูกันอีกเป็นเดือน สวัสดีค่ะ ต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่คนจันท์ทันข่าวค่ะ วันนี้วันอาทิตย์ที่ 6 ตุลาคม 2567 รับชมกับดิฉันปรมาผลอุดมนะคะ โดยวันนี้ข่าวแรกของเราแน่นอนยังอยู่ในเรื่องของช่วงเทศกาลถือศีลกินเจของจังหวัดจันทบุรี ที่กลุ่มสาธุชนกลุ่มศรัทธาองค์กิว่องฮุกโจวได้ร่วมประกอบพิธีสักการะบูชาเพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ตนเองและครอบครัวค่ะ
เช้าวันนี้ที่บริเวณหน้าเสามังกรทีตีแป่บอเทวดาฟ้าดิน วัดเขตนาบุญญารามจันทบุรี เหล่าศิษยานุศิษย์ผู้ที่มีจิตใจศรัทธา ต่างพร้อมใจกันนำอาหารเจ ขนมผลไม้ กระดาษเงินกระดาษทอง ดอกไม้ธูปเทียน เพื่อน้อมถวายเป็นพุทธบูชา แด่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มาเป็นทิพยานในเทศกาลถือศีลกินเจ พร้อมร่วมสวดมนต์เพื่อน้อมถวายการสักการะบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในเทศกาลถือศีลกินเจนั้น มีที่มาตั้งแต่ครั้งบรรพบุรุษ โดยเทศกาลที่ให้ทุกคนมาร่วมใจถือศีลกินเจ ทำจิตใจให้บริสุทธิ์ ฟังสวดมนต์ เวียนเทียน เวียนดอกบัว เพื่อให้จิตใจสงบตั้งอยู่ในสมาธิ โดยในวันนี้กลุ่มศรัทธาได้เดินทางมาร่วมใจกันน้อมถวาย เครื่องสักการะบูชา โดยเป็นการยึดถือปฏิบัติมาตลอดในช่วงเทศกาลถือศีลกินเจจากนั้นก็จะนำเครื่องสักการะบูชาที่ผู้ร่วมพิธีนำมาแจกจ่ายให้ทั่วถึงกัน เป็นการทำบุญและทำทานอีกด้วย โดยหัวใจหลักสำคัญคือการกราบไหว้ขอบพระคุณต่อหน้าเทวดาฟ้าดินที่คุ้มครองให้รอดพ้นจากเรื่องราวต่างๆ อันตรายต่างๆ และเป็นการกล่าวให้ทราบถึงความตั้งใจดีของเหล่าเจอิ้วผู้ถือศีลกินเจ ชาวจังหวัดจันทบุรีที่ได้มาร่วมถือศีลกินเจในเทศกาลทุกๆปีอีกด้วยค่ะ
และในช่วงถือศีลกินเจในปีนี้นะคะ สถานธรรมเซิ่งเทียน จัดโรงทานเป็นอาหารบุฟเฟ่ฟรีตลอดเทศกาลถือศีลกินเจค่ะ วันนี้นะคะเราจะพาท่านผู้ชมค่ะมาที่สถานธรรมเซิ่งเทียนทางไปอู่ต่อเรือเสม็ดงามนะคะ ซึ่งที่นี่เป็นสถานธรรมที่ให้ผู้ที่มาสนใจมาเรียนธรรมะ พร้อมทั้งในช่วงเทศกาลถือศีลกินเจ ก็ยังได้มีการเตรียมโรงทานมหากุศล กับข้าวเนี่ยมีหลากหลายเลยนะคะ หลายเมนูมากๆ ไม่ว่าจะเป็นต้มผัดแกงทอดเมนูต่างๆ เพื่อให้ผู้ใจบุญมาถือศีลกินเจ และผู้ที่ผ่านไปมาได้รับประทานกันค่ะ คุณละนะคะ ซึ่งคุณละเนี่ยเป็นผู้ดูแลที่อยู่สถานธรรมแห่งนี้ได้เล่าว่าปกติแล้ว สถานธรรมเซิ่งเทียนจะเป็นที่ฝึกสอนและเรียนเกี่ยวกับธรรมะ พอถึงช่วงเทศกาลก็จะมีการเลี้ยงเปิดโรงทาน โดยการร่วมแรงร่วมใจกันของพ่อครัวและแม่ครัว ที่โอกาสนี้มาสร้างกุศลในการทำอาหาร เพื่อให้ทุกคนได้มารับประทานฟรี และสามารถร่วมสมทบทุนในการทำบุญได้ในแต่ละวันนะคะ ซึ่งแต่ละวันก็จะมีกับข้าวที่ปรุงรสด้วยความตั้งใจค่ะ เป็นฝีมือของแม่ครัวซึ่งเป็นอาหารเจบริสุทธิ์ เป็นหัวใจและความตั้งใจของสถานธรรมเซิ่งเทียนแห่งนี้ และหลังจากที่รับประทานเสร็จทุกคนก็จะมาช่วยกันเก็บล้างจานให้เรียบร้อยด้วยตนเองอีกด้วยค่ะ
ก็คือจุดประสงค์หลักของที่นี่เนาะ ก็เรียกว่าตรงนี้เป็นสถานธรรมหรือว่าเป็นมูลนิธิอนุตตรธรรมที่ สามารถช่วยเหลือผู้คนในเรื่องของการปลูกฝังคุณธรรมมโนธรรม แล้วก็จริยธรรมให้กับสังคม
ค่ะ
ก็คือก็จะเชิญผู้คนเนี่ยให้เข้ามาศึกษาที่นี่
อืม
ไม่ว่าจะเป็นเด็กผู้ใหญ่หรือว่าคนสูงวัยหรืออะไรก็แล้วแต่
ค่ะ
เราก็จะมีชั้นให้ศึกษา
อือฮึ
แล้วก็คนที่มาปฏิบัติที่นี่ก็จะเน้นในเรื่องของการถือศีลกินเจเนาะ
ค่ะ
อย่างพวกผมเนี่ยอย่างตัวผมเองก็ผมก็กินเจมา 25 ปีแล้ว ก็คือเบื้องต้นก็เข้ามาศึกษาตรงนี้
อืม
แล้วเขาก็สอนให้เราเนี่ยรู้จักเขาเรียกว่ามีจิตของความเมตตา
ค่ะ
ด้านหนึ่งเราก็คือช่วยเหลือผู้คน ด้านหนึ่งเราก็เหมือนกับการกินเจมันก็เหมือนกับเรางดเว้นเนื้อสัตว์ ก็คือไม่ต้องไปเบียดเบียนชีวิตผู้อื่นให้มาเป็น
อืม
เพื่อ
เพื่อร่างกายเรา
บำรุงร่างกายเรา มันก็เป็นเรื่องดีจ้ะ
หนู หนูมองว่าการที่นี่หลายคนมาทานอาหารเจกันค่ะในวันแต่ละวันน่ะค่ะเราเลี้ยงกี่เมนูยังไงบ้างคะ
จ้ะจ้ะ ในวันแต่ละวันของเมนูของเราก็จะไม่จำกัดก็อยู่ที่ประมาณ10 กว่าเมนู ก็คือถ้าหมดเราก็จะเสิร์ฟออกมาเรื่อยๆ
อืม ค่ะ
ครับผม
มีข้าว
มีข้าวมีกับข้าว
มีอะไรอีกคะ
ส่วนกับข้าวเนี่ยก็จะเป็นตามที่ท้องตลาดที่เขามีผัก
อืม
ว่าเขามีผักประเภทไหนเราก็จะมาทำประมาณนั้น แล้วก็ให้มันเข้ากับผู้คนที่อยู่ในละแวกนี้ว่าเขาต้องการแบบไหนเราก็จะแนะนำบอกว่า สมมติวันนี้พี่ชอบ แกงหมูชะมวงเนาะ
อืม
แต่ก็คือการทานอาหารเจในที่นี้ คนที่นี่เขาทำอาหารเจ ก็จะเป็นแม่ครัวอาชีพหน่อยก็คือเขาทำเจทั้งปีเขาสามารถที่จะแปลงอาหารเหมือนกับ
อืม ค่ะ เหมือนกับเนื้อสัตว์ธรรมดาทั่วไปอืม
อาหารชอแล้วก็มาเป็นอาหารเจได้
ค่ะ
ซึ่งก็จะเป็นพวกโปรตีนเกษตรเป็นหลัก
มีขนมหวานด้วยนี่
ขนมหวานเราก็มีครับพี่มีขนมหวาน
ค่ะ อย่างงี้นี่ค่าใช้จ่ายอย่างงี้ได้จากไหนยังไงคะ
จ้ะ ค่าใช้จ่ายก็เกิดจากการร่วมบุญมาของผู้ที่ สมมติว่าเราจะมีงานขึ้นมาแล้วเนี่ยอย่างพวกผมในกลุ่มของมูลนิธิก็จะช่วยกันออกทุนมาตรงนี้เบื้องต้นก่อนส่วนอีกด้านหนึ่งก็จะเราจะมีตู้ในการบริจาคในการซื้อผักซื้อข้าวซื้อน้ำอะไรเนี่ย มาช่วยตรงนี้ก็จะอยู่ประมาณหมุนเวียนกัน
ค่ะ ตอนนี้เราจะแจกตั้งแต่รับทานฟรีเนี่ยตั้งแต่วันไหนถึงวันไหนคะ
ก็คือเราแจกตั้งแต่วันที่3ถึงวันที่11ตามที่เขาทานเจกันจ้ะ
อืม เทศกาล อืมค่ะใครที่สนใจเริ่มทานได้ตั้งแต่กี่โมงคะพี่
ใครที่สนใจก็สามารถมาทานที่นี่ได้ก็อยู่ประมาณ7 โมงเช้าไปจนถึงทุ่มหนึ่ง
อืมก็สามารถมาทานได้
ก็จะ มาทานได้ก็คือเรียนเชิญ
ได้ค่ะขอบคุณมากค่ะ
จ้ะ
และถึงแม้ว่าไม่ใช่ช่วงเทศกาลนะคะ ที่นี่เนี่ยสถานธรรมเซิ่งเทียนก็ยังมีอาหารเจให้ได้รับประทานกันด้วยนะคะ แต่ว่าในช่วงเทศกาลถือศีลกินเจนี้นะคะ ก็สามารถมารับประทานอาหารเจได้ตั้งแต่ในช่วงเวลา 6 นาฬิกาค่ะ ไปจนถึง 19 นาฬิกา 30 นาทีนะคะ จนถึงวันที่ 11 ตุลาคมนี้ค่ะ ค่ะท่านผู้ชมคะเดี๋ยวเราพักกันสักครู่นะคะ แล้วเดี๋ยวกลับมาติดตามข่าวกันต่อกับคนจันท์ทันข่าวค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับผมจอห์นเลโก้นะครับผมวันนี้ผมอยู่ที่จังหวัดจันทบุรีกับทีมงาน CTV ตัวแทนจำหน่ายเลโก้จังหวัดจันทบุรีของเราสวัสดีครับทุกคนครับ ครับผม จังหวัดจันทบุรีมีตัวแทนจำหน่ายเดโก้เพิ่มอีกแล้วนะครับ ตรงนี้เป็นของ CTV ร้านนี้มีความพร้อมกับพนักงานขายที่มีความรู้และช่างผู้เชี่ยวชาญในการดูแลรถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าของเรานะครับ พี่น้องจังหวัดจันทบุรี คนไหนสนใจใช้มอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าเข้ามาติดต่อที่ CTV ได้เลย ทีมงานพร้อมให้บริการนะครับผม ร้านนี้หาไม่ยากครับอยู่ตรงไหนครับ
ร้านนี้นะคะจะชื่อว่า CTV EV Bike นะคะ อยู่ติดกับโรงเรียนตังเองค่ะ ตรงถนนศรีจันทร์นะคะหาง่ายๆได้เลย หรือว่าถ้าลูกค้าไม่สะดวกมาที่ร้านของเรานะคะ ก็จะติดต่อทางแฟนเพจของเราก็ได้ เพจก็จะชื่อว่า CTV EV Bike Chanthaburi เหมือนกันค่ะ หรือว่าจะโทรมาในที่เบอร์ 039620024 ได้เหมือนกันเลยค่ะ
หาไม่ยากเลยนะครับผมฝากพี่น้องชาวจังหวัดจันทบุรีไว้ด้วยนะครับ ท่านไหนสนใจอยากจะทดลองขับขี่มอเตอร์ไซค์ไฟฟ้า เข้ามาที่ร้านตัวแทนจำหน่ายเดโก้กันได้เลย มอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าเดโก้ทางเลือกที่ใช่ของคนรุ่นใหม่ มอเตอร์ไซค์ไฟฟ้ายอดจดทะเบียนอันดับหนึ่งของเมืองไทย มอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าต้องเดโก้เท่านั้น
กลับเข้าสู่คนจันท์ทันข่าวนะคะ ในช่วงนี้ท่านผู้ชมคะที่จังหวัดตราดมีปรากฏการณ์ธรรมชาติ แมงกระพรุนหลากสีให้ได้ชมกันนะคะ และแน่นอนในช่วงวันหยุดนักท่องเที่ยวค่ะ ต่างก็แห่กันไปชมปรากฏการณ์แมงกระพรุนหลากสีทะเลตราด 1 ปีมี 1 ครั้งเท่านั้นนะคะ ในช่วงวันหยุดแบบนี้ค่ะนักท่องเที่ยวต่างก็เดินทางไปชมฝูงแมงกระพรุนหลากสีที่ตอนนี้เนี่ยลอยขึ้นมาเหนือน้ำบริเวณใกล้ชายหาดบ้านคลองสนตำบลแหลมกราดอำเภอเมืองตราดโดยชาวประมงพื้นบ้านนะคะเขาก็มีการร่วมการตั้งกลุ่มจัดเรือหางยาวแล้วก็นำนักท่องเที่ยวออกไปชมฝูงแมงกระพรุนหลากสีที่ลอยเหนือน้ำไปชมความสวยงามกันนี่เป็นปรากฏการณ์ทางธรรมชาตินะคะ โดยนายสัญญาคุ้มปรีผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านบอกว่าหลายปีที่แล้วเนี่ยหลายปีแล้วที่ไม่มีฝูงแมงกระพรุนนับล้านตัวเข้ามาใกล้ชายฝั่งในพื้นที่ของตำบลแหลมกลัดและปีนี้หลังจากที่ลมมรสุมเริ่มเบาบางลงก็จะมีการเปลี่ยนฤดูกาลเป็นช่วงปลายฝนต้นหนาวนะคะฝูงแมงกระพรุนหลากสีก็จะออกมาโชว์ตัวกันให้เห็นอย่างใกล้ชิดแล้วก็จำนวนมากมายแบบนี้ล่ะค่ะ โดยคุณสัญญายังบอกนะคะว่าช่วงนี้เนี่ยเป็นช่วงที่ฝูงแมงกระพรุนหลากสีเข้าฝั่งหากนักท่องเที่ยวจะเดินทางมาชมก็สามารถเดินทางมาชมได้ทุกวันเวลาที่เหมาะสมกับการชมฝูงแมงกระพรุนหลากสีก็จะเป็นช่วงสายๆที่มีแดดไม่แรงมากแล้วก็คลื่นลมเงียบสงบจะเห็นฝูงแมงกระพรุนที่ว่ายน้ำขึ้นมานะคะอยู่เหนือน้ำเนี่ยค่ะเยอะมากๆนะคะช่วงสายๆเนี่ยเป็นเวลาที่ดีที่สุดเลยค่ะ โดยทั้งนี้นะคะเรียกได้ว่าปรากฏการณ์นี้สร้างความตื่นตาตื่นใจให้กับนักท่องเที่ยวเวลาไปเที่ยวคือต้องบอกว่าของจริงเนี่ยสวยกว่าในภาพที่ถ่ายมาอีกนะคะคือถ้าเราได้เห็นกับตาเราจะรู้เลยว่ามันมีความหลากสีมีแบบความน่ารักของแมงกระพรุนนะคะคือ ภาพที่เห็นเนี่ยยังไม่ชัดเจนเท่ากับถ้าตาเราได้ไปเห็นเองเลยนะคะเรียกได้ว่าภาพก็คือเป็นการถ่ายความทรงจำความประทับใจกลับมาเท่านั้นเองซึ่งถ้าหากว่านักท่องเที่ยวที่เดินทางมาชมฝูงแมงกระพรุนนะคะออกไปชมเนี่ยก็จะมีการเสียค่าเรือที่นำออกไปเพียงคนละ100 บาทเท่านั้นค่ะดูได้ไม่จำกัดเวลานะคะหากสนใจที่จะเดินทางมาชมฝูงแมงกระพรุนก็สามารถโทรศัพท์มาสอบถามได้เลยค่ะที่หมายเลขโทรศัพท์ 0984471015 นี่เป็นปรากฏการณ์ธรรมชาตินะคะในพื้นที่ของตำบลแหลมกลัดอำเภอเมืองตราดบริเวณใกล้กับชายหาดบ้านคลองสนค่ะ พักสักครู่นะคะท่านผู้ชมเดี๋ยวช่วงหน้ามีข่าวประชาสัมพันธ์มาฝากกันค่ะ เธอเราอยากจะไปดู
ร่วมสืบสานศิลปะพื้นบ้านส่งเสริมอนุรักษ์และเผยแพร่งานทางด้านศิลปวัฒนธรรม ซึ่งเป็นมรดกของชาติให้คงอยู่สืบต่อไป CTV จันทบุรีร่วมกับวิทยาลัยนาฏศิลป์จันทบุรี นักเรียนเก่าวชิราวุธขอเชิญชมรายการมหรสพแห่งสยาม ทางรายการที่ 4 ทุกวันศุกร์เวลา 21 นาฬิกาหลังรายการคนจันท์ทันข่าวพร้อมรอบทวนเทปทุกวัน
ท่านผู้ชมค่ะประชาสัมพันธ์วันนี้เรื่องแรกนะคะขอเชิญชวนผู้ที่สนใจค่ะสำหรับกิจกรรมวิ่งมินิมาราธอนในวันที่ 6 พฤศจิกายนตอนนี้เปิดรับสมัครแล้วนะคะเปิดรับสมัครตั้งแต่วันนี้ถึง 25 ตุลาคมค่ะเส้นทางการวิ่งนะคะก็จะวิ่งจากค่ายเนินวงไปถึงอู่ต่อเรือเสม็ดงามสมัครได้เลยนะคะท่านใดสนใจเนี่ยติดต่อมาได้เลยสำหรับกิจกรรมวิ่งมินิมาราธอนตามรอยพระเจ้าตากครั้งที่ 1 นะคะก็จะมี 3 กิโลเมตร 5 กิโลเมตร และ 10 กิโลเมตรรับสมัครตั้งแต่วันนี้ถึง 25 ตุลาคมนะคะสามารถนำชื่อกิจกรรมนะคะเข้าไปค้นหาผ่านทางเพจ Facebook ได้เลยนะคะวิ่งมินิมาราธอนตามรอยพระเจ้าตากครั้งที่ 1 ค่ะ และตอนนี้นะคะท่านผู้ชมจะมีในเรื่องของปรากฏการณ์ธรรมชาติที่อาจจะทำให้การรับชมภาพเนี่ยนะคะไม่ชัดเจนอาจจะมีอาการภาพค้างภาพกระตุกไม่มีภาพชั่วคราวในช่วงเวลาประมาณ 13:45 น.ถึง 14:25 น.ของทุกวันไปจนถึงวันที่ 9 ตุลาคมเป็นปรากฏการณ์คลื่นรังสีสุริยะนะคะมันจะส่งผลกระทบต่อเครื่องรับสัญญาณการแก้ไขนะคะก็คือ ปิดและเปิดกล่องรับสัญญาณใหม่นี่คือการแก้ไขในเบื้องต้นนะคะเพื่อให้กล่องรับสัญญาณนั้นเริ่มต้นทำงานใหม่แล้วก็สามารถรับชมภาพได้ตามปกติเช่นเดิมค่ะ วันนี้ขอขอบพระคุณจันทบุรีปิยะค่ะศูนย์รถจักรยานยนต์ Honda ที่ใหญ่ที่สุดในจันทบุรีมีสาขาทุกอำเภอรวมถึงอำเภอของจังหวัดข้างเคียงของเราก็มีศูนย์จันทบุรีปิยะด้วยนะคะแล้วเป็นศูนย์มาตรฐานค่ะบริการดีเยี่ยมพร้อมกับโปรโมชั่นดีๆให้ลูกค้าของจันทบุรีปิยะให้คุณผ่อนถูกที่สุดในจังหวัดเลยค่ะเพราะว่าที่นี่เป็น dealer ในการจัดจำหน่ายโดยตรงรวมถึงมีกิจกรรมสัมมนาคุณมอบให้กับลูกค้าโดยตลอดด้วยท่านใดสนใจอยากจะออกรถจักรยานยนต์ Honda กับจันทบุรีปิยะสอบถามข้อมูลได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 039311784 หรือติดตาม Facebook Page จันทบุรีปิยะค่ะชอ TM Leasing Leasing ดั้งเดิมของคนจันทร์ชอ TM Leasing รับจำนำทะเบียนรถ ทะเบียนรถยนต์ ทะเบียนรถจักรยานยนต์ และโฉนดที่ดิน ท่านใดสนใจติดต่อชอ TM ได้เลยนะคะ มีบริการถึงบ้านด้วยค่ะ ทำให้สะดวกมากๆนะคะ แล้วก็ง่ายมากๆ รวดเร็วด้วยค่ะ ท่านใดสนใจโทรศัพท์เข้ามาติดต่อสอบถามปรึกษาชอ TM ได้เลยหมายเลขโทรศัพท์ 086 3355 930 086 3355 930 ชอ TM Leasing รับจำนำทะเบียนรถและโฉนดที่ดินค่ะ เทศกาลเจปีนี้นะคะ อาหารเจเมนูสุดพิเศษที่ครัวมณีจันทร์โรงแรมมณีจันทร์ค่ะ มีหลากหลายเมนูแล้วก็ยังมีโปรโมชั่นพิเศษด้วยนะคะ เมนูน่าทาน ข้าวอบน้ำเลียบอร่อยมากนะคะ ซุปเสฉวนเต้าหู้หมูสับผัดกระเพราเจก๋วยเตี๋ยวลุยสวนนะคะ และที่สำคัญมีโปรโมชั่นด้วยไม่ว่าจะเป็นโปรโมชั่นสำหรับรับประทานที่ร้านหรือโปรโมชั่นสำหรับสั่งไปทานที่บ้านแบบ Delivery ก็มีนะคะตอนนี้เนี่ยมีบริการส่งถึงบ้านไม่ว่าจะเป็น Grab Food Panda Line Man ส่งตรงถึงบ้านได้เลยค่ะ และพิเศษนะคะสำหรับแฟนช่อง CTV แจ้งว่าเห็นโฆษณาของครัวมณีจันทร์อาหารเจครัวมณีจันทร์มาจากทาง CTV และเมื่อท่านไปทานที่ร้านนะคะ รับฟรีไปเลยซาลาเปาไส้ถั่วเหลือง 1 เข่ง ครัวมณีจันทร์เปิดบริการทุกวันค่ะ 7 นาฬิกาถึง 24 นาฬิกาที่โรงแรมมณีจันทร์รีสอร์ทสำรองโต๊ะล่วงหน้าได้เลยนะคะ หมายเลขโทรศัพท์ 73666 ค่ะ รถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้านะคะ CTV EV Bike Showroom บริษัท CTV นะคะจำหน่ายรถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าหลากหลายยี่ห้อค่ะ ไม่ว่าจะเป็นรถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าเดโก้สัญชาติไต้หวันนะคะแล้วก็มียอดขายเป็นอันดับหนึ่งในประเทศ ที่สำคัญพร้อมรับการสนับสนุนค่าออกรถคันละ 18,000 บาทจากรัฐบาลด้วยนะคะ ประหยัดสุดๆ save สุดๆ เลยทีเดียว นอกจากนั้นค่ะยังมีคาวาโลเวสปาวนี่เลยนะคะ รูปโฉมแบบนี้รุ่นเวสปาวชาร์จครั้งหนึ่งวิ่งได้หลายสิบกิโลเลยนะคะ ด้วยความเร็ว 60 กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ และที่สำคัญราคาโปรโมชั่นด้วยนะคะ ตอนนี้รีบมาดูมาจับจองกันได้เลยสำหรับ c a v a l o Vespa และนอกจากนั้นยังมี AJEV Bike ค่ะ มีรถหลายรุ่นหลายสไตล์หลายฟังก์ชันที่ตอบโจทย์การใช้งานที่แตกต่างกันด้วยนะคะสำหรับ AJEV Bike ที่สำคัญท่านผู้ชมสามารถมาทดลองขับขี่รถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าได้เลยค่ะ ที่โชว์รูมของทาง CTV โชว์รูมอยู่ติดกับโรงเรียนตังเองฝั่งเดียวกับโรงเรียนตังเองเลยนะคะ มาทดลองขับขี่มาเลือกมาชมรถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้ากับ CTV EV Bike ได้เลยนะคะ ที่โชว์รูมของทาง CTV หมายเลขโทรศัพท์สอบถามเพิ่มเติม 0991641311 หรือติดตามผ่านทาง Facebook Page CTV EV Bike Chanthaburi ค่ะ และนี่คือทั้งหมดของคนจันท์ทันข่าวในวันนี้นะคะ วันนี้หมดเวลาแล้วค่ะ ขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ